เทวดาจ๋า ถึงตาฉันยัง
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราอีกครั้งนะครับ กับการพยากรณ์ดวงชะตาประจำวันที่เรียกได้ว่าไม่ธรรมดา วันนี้คือวันพฤหัสบดีที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งตรงกับวันขึ้น สิบสาม ค่ำเดือน เก้า ปีมะเส็งครับ และผมต้องขอย้ำตัวโตๆเลยนะครับว่า ห้ามประกอบการมงคล และที่สำคัญ ใครที่กำลังจะถอยรถใหม่ป้ายแดง เบรกก่อนเลยครับ เพราะวันนี้ห้ามถอยรถใหม่ออกจากอู่เด็ดขาด เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันครับ เคยรู้สึกไหมครับว่าบางวันเราก็ตื่นมาแบบหงุดหงิดไม่มีสาเหตุ หรือรู้สึกกดดันกับงานที่ทำแบบแปลกๆ วันนี้อาจจะเป็นวันนั้นครับ เพราะในช่วงค่ำดาวจันทร์จะย้ายเข้าราศีมังกร ซึ่งจะทำให้พลังชีวิตของเราโดยรวมตึงเครียดขึ้น มีผลต่อทุกการตัดสินใจเลยทีเดียวครับ มาดูเรื่องใกล้ตัวอย่างความรักกันบ้าง บรรยากาศอาจจะดูซีเรียสจริงจังเกินไปสักหน่อยนะครับ ใครที่เป็นคนพูดจาตรงไปตรงมา วันนี้อาจจะต้องระวังเป็นพิเศษ เพราะคำพูดที่ไม่ได้คิด อาจจะไปจุดชนวนให้เกิดความเข้าใจผิดกันได้ง่าย ๆ ครับ ส่วนคนโสดที่กำลังคุยคุยกับใครอยู่ อย่าเพิ่งรีบครับ ดูให้แน่ใจก่อนเปิดใจสานสัมพันธ์ต่อนะครับ แต่ไม่ต้องกังวลไปครับ เรามีวิธีแก้เคล็ดง่าย ๆ ครับ วันนี้ให้เน้นเสื้อผ้าหรือของใช้ สีส้ม สีแสด สีแดง หรือสีน้ำตาล เพื่อเสริมดวงชะตา ส่วนสีที่ควรเลี่ยงเลยก็คือ สีฟ้า สีน้ำเงิน และสีดำครับ ใครที่ต้องไปเจรจาเรื่องสำคัญ หรืออยากเสี่ยงโชค ให้หันหน้าไปทางทิศเหนือหรือทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ทีนี้มาถึงไฮไลท์ที่หลายคนรอคอยครับ วันนี้เป็นวันวอกธาตุดิน ซึ่งจะถูกโฉลกมากๆกับคนที่เกิดปีมะเส็ง ปีชวด และปีมะโรงครับ ยินดีด้วยครับ แต่สำหรับผู้ที่เกิดปีขาลต้องระวังเป็นพิเศษเลยนะครับ อาจมีปัญหาขัดแย้งกับผู้ใหญ่ หรือคนที่มีอำนาจเหนือกว่า หรืออาจโดนกล่าวหาในเรื่องที่ไม่จริง ห้ามใช้อารมณ์เด็ดขาดนะครับ ใจเย็นๆเข้าไว้ครับ และสำหรับชาวปีกุน วันนี้คุณอาจจะรู้สึกหงุดหงิดง่ายเป็นพิเศษ พยายามหาเวลาอยู่กับตัวเองเงียบๆ ทบทวนก่อนจะพูดอะไรออกมานะครับ และสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่กำลังจะมีข่าวดี เด็กที่เกิดในวันนี้จะเป็นคนรอบคอบ มั่นคง แต่ก็อาจจะยึดมั่นในความคิดของตัวเองสูงไปสักหน่อย แค่สอนให้เขารู้จักการประนีประนอม รับรองว่าอนาคตรุ่งเรืองแน่นอนครับ ถ้าเกิดช่วงเช้าคือตีห้าถึง สิบนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีจะมีวินัยสูงมาก เหมาะกับงานสายกฎหมายหรือผู้ตรวจสอบ ถ้าเกิดช่วงกลางวันคือ สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาห้าสิบเก้านาทีจะมีความคิดสร้างสรรค์เป็นเลิศ เหมาะกับงานด้านสื่อหรือนวัตกรรม และถ้าเกิดช่วงเย็นถึงดึกคือ สิบหกนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีจะเป็นคนเก็บอารมณ์เก่ง เหมาะกับงานสายจิตวิทยาหรือที่ปรึกษาครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของการพยากรณ์ในวันนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ และเห็นว่าเป็นประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์และที่สำคัญกดแชร์ส่งต่อคำเตือนและคำแนะนำดีๆนี้ให้กับเพื่อนๆ หรือคนที่คุณรักด้วยนะครับ
เทวดาจ๋า ถึงตาฉันยัง